คำว่าหนึ่งบัลลังก์สองบัลลังก์คืออะไรคะการที่สมาธิสองชั้นจำเป็นต้องกำหนดขวาทับซ้ายซ้ายทับขวาหรือไม่หรือ นั่งตามถนัดค่ะก็ตามถนัดแต่เพราะสรีระร่างกายคนไม่เท่ากัน ไม่เหมือนกันบางคนนั่งท่านี้สบายทับซ้ายทับขวาสบายบางคนขามันไม่เท่ากันยาวไม่เท่ากัน แขนยาวไม่เท่ากันคุณพับตรงไหนคุณก็นั่นไปแล้วนั่งเนี่ยกรรมฐานเนี่ยเอานั่งพับเพียบนั่งขัดสมาธิทุกคนดิเดี๋ยวจะสอนนั่งให้ นั่งขัดสมาธิทุกคนเลย นะครับ พอนั่งขัดสมาธิเสร็จคุณจะนั่งสมาธิเนี่ย นะครับชะโงกไปข้างหน้าหน่อย ให้แก้มก้นมันผุดออกไปข้างหลัง แล้วคุณนั่งได้สบายนั่งได้ตรงคอตรงหลังตรง นี่คือเคล็ดลับ ถ้าคุณนั่งฐานแคบเนี่ยคุณนั่งเดี๋ยวก็ปวดเดี๋ยวก็แกว่ง ก้มไปหน่อย เพราะแก้มก้นคุณมันหุบ คุณนั่งคุณก็เป็นตุ๊กตาล้มลุก นะครับแทบตายนะครับกว่าเพราะได้วิชานี้เพราะอะไรเพราะนั่งแล้วปวดขยับบ่อย จนมันเข้าที่ลงล็อก นั่งได้ยาว เนี่ย นะครับ พอรุ่นพี่ก็ด่าพระรุ่นพี่นั่งมึงนั่ง ท่านนั่งแป๊บเดียวก็ไม่ทนแล้วจะไหวเลยทำได้เหรอ จนเราได้เอาแก้มก้นแบบเราก็นิ่งพอนิ่งแล้วหลวงพี่เลิกพูดแล้ว เพราะตัวเองก็เริ่มฟุ้งขยับอยากสึก นั่งแล้วก็ฟุ้งอยากสึกจุกจิกจุกจิก เคยด่าเราเนี่ยตอนนี้ตัวเองยุกยิกเลย ถึงบอกอย่าประมาทครับ คนนึกว่าแน่มันไม่แน่นะครับ ดังนั้นนั่งตรงนี้แค่นี้ครับท่านนั่งแค่นี้แล้วก็ฐานกว้างๆนะครับจะชั้นเดียวสองชั้นถ้าสองชั้นแล้วปวดเมื่อยคุณก็มาชั้นเดียวเอายกขามาวาง ให้มันเกลี่ยเวทนาไปก่อน คุณนั่งยาวเลยครับ นั่งแล้วไม่อยากลุกเลยกำลังนั่งได้ที่ลงตัว ขยับแล้วเดี๋ยวมันไม่ลงตัวเหมือนตอนนี้ ครับ เอาเคล็ดลับนิดๆทริคเขาเรียกทริคนิดๆ นะพับเพียบเนี่ยบางทีก็พับเพียบต้องฐานกว้างนะครับนั่งพับเพียบข้างนึงแล้วก็ขยับเปลี่ยนซ้ายเปลี่ยนขวาสลับหลังนะครับ สลับหลังนั่นเองคุณก็ได้แต่ทริคนิดนึง ฐานกว้างๆฐานแคบเนี่ยมันห่อแล้วมัน น้ำหนักมันไปกดมันปวด นะครับน้ำหนักมันไม่กระจาย